Wild Fever.
สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานออนไลน์นะฮะ วันนี้เราไป ตกปลากันที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับผม เราพาครอบครัวกันไปนะครับผม นะฮะครอบครัวเรานะครับผมไปเที่ยวกันบ้างนะครับวันหยุดนะครับผม นะฮะ ไปตกปลาที่เขื่อนเชี่ยวหลาน นะครับผม ก็น่าจะเน้นปลากระสูบนะครับผมเพราะว่า ไม่ต้องไปไกลมากนะครับผมนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม Hunting Alldreams นะครับผม นะฮะ ก็ เราไปกันเลยครับไปนอนสักสองคืนนะครับผมนะฮะ เราจะดูว่าจะได้สักกี่แต้มนะครับผมทริปทริปนี้นะฮะ โอเคครับผม เราเจอเลยครับผมโอเค
ตากล้องตากล้องใหญ่ตากล้องใหญ่ เดี๋ยวลงไปหมดละ ก็ ก็จะเอาตรงนี้ได้แล้ว เป็น
โอเคครับผม นี่ก็เวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปตกปลานะครับผม นะฮะ ลองดูดิครับว่าวันนี้จะได้สักกี่แต้มหรือจะแห้วนะครับผม นี่ครับเรือของเรา ครับ ไปกันครับไปเลยฮะไป ลูกวันนี้จะเอาปลาสักกี่ตัว
ห้า
ห้าตัวพอพอนะ
อ่า
ห้าห้าตัวก็กินอิ่มแล้วนะเอาแต่พอกินเนาะ นะแล้ว เตรียมเสื้อเสื้อฝนมายังฝนฝนตกแล้วนั่นเนี่ย
นี่ไง
เหรอ เออโอเคโอเค ไปเดี๋ยวลงเรือกันโอเคไปเลยครับ
มีมดบินด้วย ไม่ใช่แมงมุมเหรอแม่ตัวเล็กเหมือนมดเลย พ่อพ่อจะสอนไหมเนี่ย ฮะ
ก็ตกได้ก่อน
นั่นแหละลงไปสักหนึ่งสองสามทีแล้วก็กอเข้ามาเลยครับกอเข้ามาหาเรากอให้เร็วครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มันเอาแล้วเหรอ
เอาแล้วครับ
ครับ
เอาแล้วครับ
อ่า
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ย
เอาแล้วครับ
นั่นไงนั่นไง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับกระสูบครับผม
ใช่ใช่พี่แบบนี้เลยครับ
กระสูบครับผม
ปลาดุก
ปลากระสูบ
ระวังนะครับตอนจับนี่แนะนำให้ใช้ครีมหรือว่าอะไรนะ
ระวังนะเนระวังนะ
เบ็ดนะครับเพราะปลามันดิ้นนี่คือเราต้องจับตัวปลาให้แน่นก่อนครับ พี่จับจับปลาเลยจับปลาเลย ระวังเบ็ดด้วยนะครับ
เดี๋ยวมันจะหลุด
จับปลาก่อนนะแล้วก็เราปลดเบ็ดนะจับปลาให้แข็งเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปลามันสะบัดนี่โอกาสที่เบ็ดจะโดนนิ้วเราได้นะครับ
ครับ ปลากระสูบเม็ดแรกแต้มแรกครับเช้านี้
ก่อนพี่ก็มาผมนี่แหละ ผมพยายามใช้
โอเค
แต่ปกติเราจะไม่เอาเรือใหญ่มาครับเพราะว่าคือปลามันเรือ
ครับผม
ถ้าพ่อติดเดี๋ยวน้องคุณคุ้มให้
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
หักด้วย
ตัวอะไรครับพี่
มันจะโดน
ชะโดครับผม
การหักด้วย
โอ้โห ชะโดครับชะโดชะโดชะโด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนหน้านี่เดี๋ยว
เป็นอะไร
เขาถ่าย
ปลาเป็นอะไร
โอ้ยชะโดตัวเบลเลอร์เลยเว้ย โอ้ฝีมือฝีมือฝีมือเว้ย โอ้โหสุดยอดเลยครับอือสุดยอดเลยครับพี่ โอ้โหไซส์นี้ สุดยอดสุดยอด
พอดีเลยครับ
อืมสุดยอดเลยสุดยอดเลยหลุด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 พอดีเลยโอ้
พี่เอา เอากระชังเลยครับ
ครับ ชะโดแต้มสองของวันนี้ ด้วยฝีมือน้องเบียร์นะครับผม นี่ครับ โอเค ไซส์ใหญ่ชิบหายเลย
แต้มห้า
เนี่ยพี่ตีกระสูบเหมือนเดิมเลย
มันคุณอยากได้ห้าตัว พอได้ตัวที่สองแล้ว
ตีกระสูบปล่อยให้จมครับ วิธีการตกกระสูบ
อ่าวันนี้แม่ได้กินปลาชะโดอ่า อะไรนะย่างเกลือเหรอ
เผาเกลือครับ
เผาเกลือเหรอโอเคเลย จัดไป
ได้ยัง
กินไหนแม่ กินนี่เหรอ
ครับตีไปที่หินเลยครับเพราะว่าปลาอยู่ที่หินทั้งนั้นเลย
อยู่ที่หินเต็มเลยเหรอ นั่นไง ป่าแต่มันอยู่เรื่อยเลยแม่ ได้ยัง ตัวหนึ่ง
ให้พี่ให้จมไปแบบลึกๆก็ได้แต่ว่าอย่าให้อย่าให้ถึงถึงพื้นนะครับเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นหินทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
อะไร จะให้มันลงไปนั่นไง ไม่ได้ดื้อขนาดนั้นนะ นั่น พ่อ พ่อ
ครับ
ลาเต้ดื้อกว่านี้กูอีกใช่ไหม
อืม
ทำไมบ้างตอนนั้นลาเต้
พยายามหมุนให้ให้เร็วเลยพี่ มันจะกินเหมือนปลาสากมาทะเลเลยครับ
รอรอให้ รอให้ปลามา เอามันส่ง
เอาอีกแล้วครับเอาแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโดนอีกแล้วครับโดนอีก โดนอีก โดนอีก โดนอีกครับโอ้โหแรงเยอะเว้ยตัวนี้เว้ย โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วกระสูบครับผม โอเค
ปลากระสูบมันไม่ได้ แรงเยอะขนาดนั้นนะ
ความความคิดของพี่เขา
ไม่ใช่งานนู่นเลย
<laughs>
จับจับตัวปลา
กระสูบครับผม แต้มสามของวันนี้นะครับยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ โอเคเดี๋ยวชนหน่อยครับนี่ ลองตกนะครับผมกว่าจะได้นะครับ โอเคเลยครับผมโอเค
อายา
ครับได้มาอีกแต้มหนึ่ง
อายา
สี่แต้มแล้วมั้งนะอันนี้นะ
สะไอ้
ปลากระสูบครับผม
สามสามแต้ม
อือหือ
โอ้ ลมแรงมากก็ต้องใส่เสื้อกันฝนเลย
อือหือ โอเคนะครับผมแต้มที่ห้าครับแต้มแต้มสี่แต้มห้าก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวไปนับเอาครับ <laughs> โอเค
ละ ชน นั่นแหละ
โดนอีกแล้วพี่
นั่น
โดนแล้วเหรอ
โอ้ย ทำไมอีกโดนแบบ
โอ้โหโดนบ่อยจังเว้ย
ทางนู้นมีทางนู้น
มันมีเทคนิคครับ
อันนี้
เราต้องเราต้องหมุนให้เร็วมากๆครับ
อันนี้ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห
มาทางนี้ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้มาอีกแล้วแต้มห้าแต้มหกก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยไปนับเอานะครับผม นี่ครับ กระสูบจุดนะครับผม
โอ้ my god
อือหือ
อันนี้ยังเล็กพี่ต้องมีใหญ่กว่านี้
สุดยอดครับผมโอเค
ครับ
ไม่ใช่มาเรืออยู่เฉยๆ
อันนี้คือหย่อนไม่ต้องให้ถึงดินนะพี่
ต้องดูดน้ำออก
จมเรือตัวอะไร
แต่รู้สึกจมก่อนพ่อพ่อนี่แหละตัวประจำเลย
เอาแล้วครับอือเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ปลากระตุก
เอาแล้วครับ โอ้โหอือ โอ้โหอือตัวใหญ่ โอ้โหอือ โอ้โห
ระวังคันครับระวังปลายคันอย่าพี่พี่พี่อย่าอย่าอย่าจับปลายคันครับเดี๋ยวคันหัก
โอเคโอเคโอเค
ระวังปลายคันด้วยครับเพราะว่า
โอเคโอเคนี่พอเลยนี่พอเลย
อะไรใช่ไหม
ผมเป็นตัวอย่างมาแล้ว
โอ้โห
จะดิ้นอะไรนักหนา
อือหือนี่ครับ โอ้ไซส์นี่ใหญ่ ใช้ได้ใช้ได้
ประมาณเจ็ด
โอเค
ได้ตัวหนึ่ง
ดูนะเต็มหมดเลย ปลา
ลูกปลาชะโดไหมพี่
ใช่ครับ
ลูกมันเหรอ
ผาดกันแล้วมานี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอาที่ตักให้ลุงดีแล้ว
ตีใหม่พี่ตีใหม่
ตุน อะไร
ปลาชะโด
โอ้ชะโด อันนี้
โอ้โห
เบ็ดเกี่ยวอยู่
นี่ครับ ชะโดครับผม โอเคครับอือหือ ชะโดชะโดชะโด
ลูกปลาเหรอ
ก่อนเที่ยงครับก่อนเที่ยง โอเคครับผม
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาชะโด
เนี่ยปล่อยจมลงไปเลยพี่ อ่ะหมุนได้เลยครับ
อ่า
ขอพี่หมุนได้เลย เนี่ยพี่ตีไปในนู้นเลยก็ปลาอยู่ในนู้นเยอะ อ่าสวยสวยสวยปล่อยจมเลยครับปล่อยจมไปก่อน
ที่แตก
อ่าโอเคครับหมุนเลยครับ เนี่ยพี่ตีตรงนี้ได้มันจะอยู่ โอ้โดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วตัวเล็กกว่าสวิงครับ
โดนอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตักให้ หมุนได้เลยพี่หมุนได้เลย
โอ้ตัวใหญ่กว่าตัวนี้ ใหญ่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  ลูก
นะ
วันนี้ตกปลาสนุกไหม
สนุก
จริงเหรอ
สนุกแต่ฝนตก
เออฝนตกนะเราต้องรีบกลับไงเดี๋ยวเพราะว่า เดี๋ยวน้องน้องน้องตุนต้องไปโรงเรียนอีกใช่ไหม เดี๋ยวจะไม่สบายไง วันนี้ได้ปลามากี่ตัวสิบกว่าตัวได้ไหม
สิบ
สิบตัวต้นเลยเหรอ
สิบสาม
สิบสามตัวเหรอน้องตุนนับอยู่เหรอ เหรอเออโอเค แล้วปีเทอมหน้าเรามากันอีกไหม
มา
มากันอีกนะเอออย่าอย่าลืมชวนพ่อมานะ นะ เออ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินทางกลับเดี๋ยววันนี้ แม่ครัวเขาจะทำปลาชะโด ย่างเกลือ ที่เราตกได้เมื่อกี้แหละ เขาจะทำให้ให้ให้เรากิน นะเดี๋ยวเราไปดูหน้าหน้าหน้าตากันว่ามันเป็นยังไงนะลูกนะ นะโอเคครับสำหรับ เย็นนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าหน้าตาเป็นยังไง โอเคครับไปกันเลยครับ นี่ครับ ปลาชะโด ย่างเกลือนะครับผม นะตัวเบลเลอร์เลยครับในเช้านี้ นะครับผม
และปลาตัวใหญ่มาก
อืม โอ้ย พอดีกินนะครับผมสี่คน โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง Hunting Alldreams นะครับผม นะฮะ ก็คลิปหน้ามีอะไรดีๆนำเสนอก็ จะนำมาลงให้ชมนะครับผม นะฮะ ดูแลความสุขตัวเองนะครับชีวิตของท่านจะได้ยืนยาวนะครับผม อย่าทำแต่งานนะครับผมหันมาดูแลความสุขของตัวเองบ้างนะครับ ชีวิตของท่านจะได้ยืนยาวนะครับผม
สับที่ไหมแม่
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Bible Fever.